สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของ Digimon Chronicle X ใน part ที่ เก้า กันแล้วนะครับ และเช่นเคย ตอนนี้ผมได้ทำ playlist เอาไว้ให้แล้ว ถ้าเพื่อนยังไม่ได้รับชมตอนก่อนๆสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมว่าเราไปเริ่มชม part นี้กันเลยดีกว่าครับ บทที่ ยี่สิบสอง พลังของเด็กที่ถูกเลือก ก่อนที่จะดำเนินเรื่องต่อ ขอย้อนเวลากลับไปกันสักเล็กน้อย ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ของการหายตัวไปของเหล่าอัศวิน ซึ่งได้แก่โอเมกามอน อัลฟามอน และดุกมอน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการกำเนิดใหม่ของอัลฟามอน ราชันแห่งบัลลังก์ผู้ว่างเปล่า พร้อมกับการต่อสู้กับเดสเอ็กมอน digimon ที่เป็นคู่ตรงข้ามอย่างแท้จริงของอัลฟามอน ซึ่งการต่อสู้นี้เกิดใน Digital World แห่งใหม่ และมีโคตะและยูจิอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเช่นกัน ทำให้อัศวินทั้งสามนั้นเชื่อใจเด็กสองคนนี้เป็นอย่างมาก หลังจบการต่อสู้ในครั้งนี้แล้ว อัศวินทั้งสามและโอลิวมอนได้ร่วมเดินทางกันไปพร้อมกับโคตะและยูจิไปยังโลกใบอื่น ทำให้พวกเขารู้ว่ายังมีโลกใบอื่นอยู่อีกหลายแห่ง ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อการดูวิวัฒนาการของ digimon ที่ได้รับ X Antibody ในโลกต่างๆ อย่างใกล้ชิด เหล่าอัศวินได้เดินทางไปมาอย่างโลกต่างๆ ทำให้การมีอยู่ของพวกเขาในตำแหน่งของ Royal Knight นั้นหายไปเป็นระยะเวลานาน ระหว่างการเดินทางอยู่นั้น อัลฟามอนได้รับการติดต่อมาจากดุกสมอน X ถึงความวุ่นวายในโลกใบเก่า ทำให้พวกเขานั้นต้องหยุดการเดินทางและรีบตรงดิ่งกลับมายังโลกใบเก่าในทันที ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง เป็นช่วงเวลาที่เจสมอนนั้นได้รับคำสั่งให้เข้ารวมทีมสำรวจ พร้อมกับสองรุ่นพี่อัศวิน และได้ปรึกษาหารือกันถึงวิธีการแก้ไขปัญหา จนได้ตั้งกฎ Survival ขึ้นมา อีกด้านหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้น omegamon X ได้สัมผัสถึงลางร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และสิ่งที่เขาสัมผัสได้นั้นก็คือ จิตชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจาก Dark Area ทางด้านดุกสมอน X ตัวของเขานั้นได้เดินทางออกไปปกป้อง digimon ในโลกใบเก่า อีกทั้งการเดินทางในครั้งนี้ของเขายังได้รวบรวมกองกำลังเอาไว้ด้วยเช่นกัน เผื่อเอาไว้ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ในส่วนของอัลฟามอน หลังจากที่อัลฟามอนได้ประชุมร่วมกับเหล่ารอยัลไนท์คนอื่นๆ และได้จัดตั้งเจสมอนให้เข้าไปร่วมในทีมสำรวจเรียบร้อยแล้ว อัลฟามอนก็ได้เดินทางไปยังโลกใบอื่น พร้อมกับโคตะและยูจิ สองเด็กผู้ถูกเลือก และหลังจากนั้น เหล่า Seven Great Demon Lord ก็ได้ประกาศสงครามขึ้นมา เพื่อที่จะได้ยึดครองโลก ทำให้โคตะและยูจินั้น ต้องพูดปลุกกำลังใจให้กับ digimon น้อยใหญ่ ให้เข้าร่วมสงคราม เพื่อปกป้อง Digital World ใบใหม่และใบเก่า แค่เพียงคำพูดของเด็กสองคนนี้ ก็ทำให้ digimon ต่างๆมากมาย ต่างยินดีที่จะเข้าช่วยเหลือในโลกใบอื่น ราวกับว่าเป็นพลังพิเศษของเด็กสองคนนี้ก็ไม่แปลกครับ โดยเพียงแค่คำพูดในครั้งนี้เอง แม้แต่ digimon สามมหาเทพที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งยังให้ความช่วยเหลือกับเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกด้วย แต่เนื่องจาก kernel หลักที่เป็นศูนย์กลางของ Digital World นั้น ต้องมีคนคอยพิทักษ์อยู่เสมอ ทำให้เซราฟิมอนนั้นไม่สามารถปลีกตัวเข้าไปร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ได้ แต่นั่นก็มากพอที่อัลฟามอนจะจัดตั้งกองกำลังสำหรับช่วยเหลือ Digital World ใบเก่าและใบใหม่ได้ บทที่ ยี่สิบสาม ความสงบที่ค้างคาใจ ตัดกลับมายังเหตุการณ์ในปัจจุบัน โดยการบัญชาการรบของดูฟมอน X และพลังของลอร์ดไนมอน X ตอนนี้บาบามอน X ได้พ่ายแพ้ให้กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้ว ดักไนมอน X ที่เห็นท่าไม่ดีจึงต้องรีบถอนตัวและยอมแพ้ให้กับการต่อสู้ไปอย่างเงียบๆ ทางด้านการต่อสู้ของอัลฟอร์สวีดามอน X และดีมอน X นั้น การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่ก็เป็นฝ่ายของอัศวินหนุ่มที่เพลี่ยงพล้ำให้กับจอมมารนั่นเอง พอเถอะเจ้ามังกรหนุ่ม ไม่ว่ากี่ครั้ง ผลก็ออกมาเป็นเหมือนเดิม แกไม่มีทางชนะพลังของข้าได้หรอก ไม่ว่าจะกี่ครั้งข้าก็จะต่อสู้ ข้าไม่ยอมแพ้กับเจ้าหรอก เจ้าจอมมาร ทางด้านการต่อสู้ของอัลฟอร์สวีดามอน X นั้น ผลของการต่อสู้นั้นดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพราะด้วยพลังของจอมมารนั้นมีมากมายมหาศาลเหลือเกิน ทำให้ผลการต่อสู้เริ่มจะรู้ผลกันแล้ว แต่ในทางกลับกัน จอมมารก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกัน และทางด้านรอยัลไนท์คนอื่นๆนั้น แม้ว่าจะมีแค่คู่ของเบลเซบูมอน X ที่เป็นจอมมารที่สามารถต่อกรกับสองรอยัลไนท์ได้อย่างสบายๆ แต่ทว่า Seven Great Demon Lord คนอื่นๆนั้น ซึ่งได้แก่ ลิลิสมอน X เบลเฟมอน X และเลวิมอน X ก็ได้เสียท่าให้กับรอยัลไนท์คนอื่นๆกันหมดแล้ว สถานการณ์ในตอนนี้ทางรอยัลไนท์ดูกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วจู่ๆร่างของจอมมารที่ได้พ่ายแพ้ก็กลับหายไป ไม่สิ เรียกว่าถูกดูดไปมากกว่า ถูกดูดไปด้วยประตูแห่งความมืด และนั่นก็ทำให้เกิดความสงสัยให้กับเหล่าอัศวินรอยัลไนท์เป็นอย่างมาก เหล่าอัศวินได้แต่ยืนงง พร้อมกับสังหรณ์ใจไม่ดีกับเรื่องราวเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามได้ใน Lanchaster Room สำหรับวันนี้กับผม นาย Lanchaster ต้องขอตัวลากันไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ